ก่อนอื่นขอบอกเอาไว้ก่อนว่าดอกบัวที่กำลังพูดถึงในเรื่องนี้ถูกระบุว่าอาจจะพบได้ในไทยด้วยมันคือบัวอียิปต์หรือบัวสีน้ำเงินจัดอยู่ในกลุ่มบัวสายและที่ผมนำมาพูดถึงก็เพราะว่าเพิ่งมีงานวิจัยใหม่ที่ระบุถึงคุณสมบัติที่น่าสนใจและอันตรายของบัวชนิดนี้แต่ขอเตือนเอาไว้ก่อนว่าหากไปเจอบัวสีน้ำเงินของแท้ก็ไม่ควรลองและต้องขอออกตัวเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนื่องจากดอกบัวสีน้ำเงินของอียิปต์แท้ๆนั้นค่อนข้างหายากภาพประกอบหลายภาพที่อ้างว่าเป็นบัวสีน้ำเงินก็อาจจะไม่ใช่ของแท้เพราะบัวหลวงบางชนิดก็ถูกเรียกว่าบัวสีน้ำเงินเช่นกันแต่ภาพแรกของเรื่องเป็นของแท้แน่นอนเอาล่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับบัวชนิดนี้กันถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับจุดเริ่มต้นในอียิปต์โบราณเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อกว่าร้อยปีก่อนโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ได้ค้นพบสุสานของตูตันคามุนในปีพ.ศ. สองสี่หกห้า ในตอนนั้นเขาพบว่าพระศพของฟาโรห์ถูกปกคลุมไปด้วยกลีบของดอกบัวชนิดหนึ่งซึ่งมารู้ภายหลังว่ามันคือบัวสีน้ำเงินและเท่าที่ทราบดอกบัวชนิดนี้ไม่ธรรมดาเลยเพราะมันมีสารอัลคาลอยด์ที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทถึงสองชนิดซึ่งโดยหลักๆจะทำให้เกิดอาการประสาทหลอนและเชื่อกันว่าดอกบัวชนิดนี้ถูกใช้ในพิธีกรรมทางเพศมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีกรรมจะพยายามสื่อสารกับเทพีแฮทอร์ทั้งนี้เทพีแฮทอร์เป็นเทพีแห่งความรักและความมึนเมากล่าวกันว่าเทพีแฮทอร์เป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อกับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณผ่านประสบการณ์อันปิติยินดีและเป็นศูนย์กลางของลัทธิซึ่งมักจะมีการเฉลิมฉลองด้วยการดื่มเต้นรำและร่วมเพศเป็นเวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์นักวิชาการบางคนถึงกับเสนอแนะว่าสาวกหญิงของเทพีแฮทอร์อาจถูกเปิดบริสุทธิ์ด้วยลึงไม้ซึ่งถูกถวายแด่เทพีแห่งสุสานหลวงแห่งเดียลบาฮารีโดยนักอียิปต์วิทยาคิดว่าพิธีกรรมอันอึกทึกนี้ได้รับแรงกระตุ้นมาจากไวน์ที่ผสมกับบัวสีน้ำเงินที่มีฤทธิ์หลอนประสาทหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาจากแหล่งข้อมูลโบราณเช่นกระดาษปาปิรุสแห่งตูรินซึ่งแสดงภาพดอกไม้อยู่เหนือศีรษะของผู้หญิงที่กำลังมีกิจกรรมทางเพศด้วยเหตุนี้จึงเชื่อกันว่าดอกบัวสีน้ำเงินถูกใช้งานมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่บรรจบกับศาสตร์โบราณจากการวิเคราะห์ทางเคมีล่าสุดของดอกบัวสีน้ำเงินซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่านิมเฟอาไครูเอราได้เผยให้เห็นว่ากลีบดอกมีสารประกอบที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทได้แก่อะโปรมอร์ฟีนและนูซิฟอรีนซึ่งสารนี้พบได้ในบัวหลวงเช่นกันเพียงแต่จะไม่เข้มข้นเท่าและสำหรับบัวสีน้ำเงินของอียิปต์แท้ๆสารทั้งสองอย่างนี้มีอิทธิพลต่อการส่งสัญญาณโดปามีนและเซโรโทนินจนทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้มได้ด้วยสำหรับสารอะโปรมอร์ฟีนเองก็ได้รับการยอมรับมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าสี่สาม หรือพ.ศ. ส องพัน ว่าสามารถรักษาภาวะการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ ซึ่งบ่งชี้ว่าชาวอียิปต์โบราณอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างเมื่อพวกเขาใช้ดอกไม้ชนิดนี้เพื่อเพิ่มความใคร่ให้กับตัวเองเป็นที่น่าสังเกตว่าชาวมายาโบราณก็เคยเคารพบูชาพืชชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าบัวขาวในชื่อวิทยาศาสตร์ว่านิมเฟอาแอมพราแล้วก็ในลักษณะเดียวกันนักวิจัยคิดว่าบัวสายสองชนิดนี้อาจมีผลต่อจิตสำนึกและการกระตุ้นทางเพศที่คล้ายคลึงกันซึ่งนำไปสู่การปฏิบัติและความเชื่อที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าทึ่งทั้งในนูเบียและเมโสอเมริกาแต่เท่าที่ทราบชาวอียิปต์โบราณไม่ได้ใช้บัวสีน้ำเงินเพื่อการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้นจากบันทึกในกระดาษปาปิรุสซึ่งได้ชื่อว่าเป็นกระดาษแผ่นแรกของโลกในส่วนที่บันทึกเรื่องราวที่เกี่ยวกับการแพทย์ได้กล่าวถึงดอกบัวชนิดนี้ว่าเป็นส่วนผสมในยาต่างๆที่ออกแบบมาเพื่อรักษาโรคตับและกระเพาะอาหารและแม้กระทั่งอาการบวมน้ำดอกบัวสีน้ำเงินยังถูกกล่าวถึงอีกหลายครั้งในคัมภีร์มรณะของอียิปต์ซึ่งเชื่อกันว่าถูกใช้ในพิธีกรรมศพตัวอย่างเช่นคาถาบางบทในคัมภีร์มรณะได้เน้นย้ำถึงความเกี่ยวข้องของดอกบัวกับการเกิดใหม่และความเป็นอมตะและการปรากฏตัวของดอกบัวในสุสานหลวงอาจแสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างฟาโรห์และเทพเจ้าอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ดอกบัวสีน้ำเงินของแท้จากอียิปต์นั้นหายากมากขึ้นการสร้างเขื่อนในแม่น้ำไนล์เป็นสาเหตุของการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพืชชนิดนี้ทำให้พวกมันจัดอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ในอียิปต์หรือแม้แต่ในระดับโลกพวกมันก็หาได้ยากผลิตภัณฑ์จากดอกบัวสีน้ำเงินส่วนใหญ่เป็นดอกบัวสีน้ำเงินชนิดอื่นแม้ว่าดอกบัวสีน้ำเงินจะหายากแต่ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดอกบัวสีน้ำเงินก็มีการโฆษณาและขายกันอย่างแพร่หลายทางออนไลน์โดยมักจะเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยให้นอนหลับหรือเป็นยาที่ช่วยให้สงบอย่างไรก็ตามการวิจัยล่าสุดโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์พบว่าสินค้าเหล่านี้โดยทั่วไปไม่ได้มีส่วนผสมของบัวสีน้ำเงินแต่ประกอบไปด้วยบัวสายพันธุ์อื่นหรือไม่ใช่บัวสีน้ำเงินของอียิปต์ที่แท้จริงซึ่งบัวเหล่านี้มีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่จะมีระดับของนูซิเฟอรีนที่ต่ำมากและยังไม่มีคุณสมบัติออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหรือก็คือเป็นของปลอมที่อ้างสรรพคุณของบัวสีน้ำเงินแท้ๆนั่นเองจากภาพนี้เป็นตัวอย่างของดอกบัวสีน้ำเงินอียิปต์และดอกบัวสีน้ำเงินอินเดียซึ่งความจริงของอินเดียมีชื่อวิทยาศาสตร์ตรงกับบัวหลวงของไทยซึ่งยังสามารถแยกออกไปได้อีกหลายชนิดย่อยและภาพของดอกบัวหลวงที่เรารู้จักกันในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูแต่ก็มีสีน้ำเงินที่จะถูกเรียกในไทยว่าบัวหลวงสีน้ำเงินและมักจะถูกพบเห็นในตลาดออนไลน์ซึ่งหากเป็นบัวสีน้ำเงินของอียิปต์แท้ๆจะมีสีอ่อนและใบก็แคบด้วย สุดท้ายบัวสีน้ำเงินจัดเป็นพืชผิดกฎหมายในประเทศลัตเวียและรัสเซีย ในขณะที่โปแลนด์เป็นพืชที่ถูกคว่ำบาตรและจากการค้นหาทางออนไลน์ในตลาดต่างประเทศ เฉพาะผู้ขายที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นของจริง ซึ่งจากการตรวจสอบส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ของจริง แต่ก็มีการขายอยู่ในหลายราคาหลายสรรพคุณ เช่น กลีบดอกถุงละ ยี่สิบ ดอลลาร์ หรือ หกร้อย กว่าบาทก็อ้างว่าช่วยการนอนหลับเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ขณะที่กลีบดอกถุงละ เก้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพัน บาท จะช่วยในการตระหนักรู้และเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ มีแม้แต่น้ำมันหอมระเหย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศ ส่วนในประเทศไทยผมเคยเห็นมีขายอยู่เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่า เพราะเท่าที่ทราบบัวสีน้ำเงินของอียิปต์กับของอินเดียจะมีชื่อวิทย์ไม่ตรงกัน เอาเป็นว่าถ้าจะลองก็ระวังกันหน่อยละกันจากภาพนี้ดอกที่หนึ่งเป็นตัวอย่างที่ขายอยู่ใน Etsy ซึ่งเป็นอีคอมเมิร์ซสัญชาติอเมริกัน และจากการตรวจสอบพบว่าไม่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท ดอกที่สองเป็นดอกบัวสีน้ำเงินหรือดอกบัวอียิปต์ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นของแท้ จะเห็นว่าต่างกันชัดเจน โดยในตลาดออนไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่หนึ่ง ต่อไปมารู้จักกับบัวสองชนิดหลักที่พบได้ในประเทศไทย ชนิดที่หนึ่ง บัวหลวง บัวหลวงเป็นพืชน้ำอายุหลายฤดู มีเหง้าและไหลอยู่ใต้ดิน ใบเป็นใบเดี่ยวขนาดใหญ่ชูขึ้นเหนือน้ำ ขอบใบเรียบและเป็นคลื่น ดอกเป็นดอกเดี่ยวขนาดใหญ่ชูขึ้นเหนือน้ำ มีกลีบดอกจำนวนมาก เรียงซ้อนกันหลายชั้น ก้านใบและก้านดอกจะแข็งยาว มีตุ่มหนามเล็กๆรอบก้าน เมื่อหักจะมีน้ำยางขาวและเส้นใย บัวหลวงมีชนิดหลักๆอยู่สี่ชนิดคือ ชนิดที่หนึ่งจะมีดอกราหรือกลีบดอกไม่ซ้อน ดอกแหลม เรียวสีชมพู และจะเรียกว่าบัวหลวงแดง ชนิดที่สองกลีบดอกไม่ซ้อนที่มีดอกแหลมเรียวสีขาว และจะเรียกว่าบัวหลวงขาวชนิดที่สาม ดอกตูมทรงป้อม กลีบดอกซ้อนหลายชั้น สีชมพู จะเรียกว่าบัวฉัตรแดง ชนิดที่สี่ ดอกตูม ทรงป้อม กลีบดอกซ้อนหลายชั้น สีขาว จะเรียกว่าบัวฉัตรขาว ขยายพันธุ์ด้วยการตัดแบ่งไหลใต้ดินหรือการเพาะเมล็ด ชนิดที่สอง บัวเผื่อน บัวเผื่อนหรือบัวผัน มีลำต้นอยู่ใต้ดินที่เรียกว่าเหง้า ขอบใบหยักไม่เป็นระเบียบ ก้านดอกและก้านใบมีผิวเรียบเกลี้ยง ไม่มีขน ก้านใบมีลักษณะเป็นก้านอ่อน ไม่สามารถส่งแผ่นใบพ้นน้ำได้ ดอกเป็นดอกเดี่ยว อยู่เหนือน้ำ มีสีขาวแกมชมพู จนถึงสีคราม หากดอกมีสีขาวแกมชมพูจะเรียกว่าบัวเผื่อน ส่วนดอกสีครามอ่อน และมีขนาดใหญ่จะเรียกว่าบัวผัน บางข้อมูลก็ระบุว่าเป็นบัวคนละชนิดกัน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องดอกบัวกระตุ้นทางเพศ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่บรรจบกับศาสตร์โบราณ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย